สวัสดีครับ จะมาพูดถึง ปัญหาที่พบเจอในการใช้งาน ในวันสองวันนี้นะครับ ยังไม่ได้ใช้งานเต็มที่เลยเจอปัญหาแบบนี้แล้ว ไม่รู้ใครเป็นบ้างนะครับ ถ้าตั้ง กิมบอล ไว้ แบบนี้นะ แล้วก็มีขาตั้ง แล้วผมอยากจะเงยขึ้น เงยลง มันก็จะเกิดปัญหาบางประการนะครับ ถ้าผม ใช้งานในหมวด L นะครับ ก็คือ ล็อกทุกแกน ทีนี้ผมก็อยากจะ ตั้งถ่ายท้องฟ้าอย่างเงี้ยนะ ผมก็จะเงยขึ้น เนี่ยผมก็จะเงยขึ้นอย่างนี้ ปรากฏว่า มันไม่อยู่นิ่ง นะครับ มันไปทางขวา ไปขวามือเรา หมุนรอบเลยนะ หมุนรอบเลย หมุนจนชนไอ้ตัวล็อกนั่นเลย เนี่ยมันจะหมุนรอบอย่างเงี้ย ไม่หยุดด้วย แล้วถ้าผมอยากจะก้มต่ำ ก้มต่ำแบบนี้ มันจะเลื่อนไปทางขวา เมื่อกี้เงยมันเลื่อนไปทางซ้ายใช่ไหมอันนี้ พอกดลง มันจะเลื่อน ไปทางขวา อันนี้ผมสอบถามกับ ผู้ขายแล้วนะ เขาก็แจ้งบริษัทให้เขาบอกว่าให้ ไปค่าหมวดเริ่มต้น อันนี้ผม reset เป็นค่าโรงงานแล้วนะ reset เป็นค่าโรงงาน มันก็จะเกิดปัญหาอย่างนี้ แต่ถ้าเป็น ถ้ากลับมา ตั้งฉากอย่างเงี้ย มันจะไม่เป็น กลับมาตั้งฉากมันจะไม่เป็น ถ้าเราไปอยู่ ในหมวดแรกนะครับ Pan and Follow มันจะไม่เป็น เหมือนกับโหมด L เพราะฉะนั้นถ้าเราจะ ให้มันเงยขึ้นนะเงยขึ้น ก็ต้องมาอยู่ใน หมวดอื่นอันนี้คือวิธีการแก้ไขนะ ก้มก็เหมือนกันมันก็จะไม่เป็น ลักษณะแบบ ที่เราอยู่ในหมวด L แต่ทีนี้มันจะมีปัญหาบางประการ สมมติมันอยู่ตรงนี้นะมันไม่ค่อยตรงใช่ไหม เราก็อยากจะปรับให้มันตรงหน่อยนึง เนี่ย มันก็จะเลื่อนไปทางขวา เห็นไหม สังเกตเห็นไหมเดี๋ยวผมเลื่อนกลับมา มันก็จะเลื่อนไปทางขวาอีกที่หนึ่งเป็นแค่ทีเดียวนะ แต่ถ้าเราอยาก จะได้มุมที่เราต้องการเราก็คงต้องขยับไอ้ตัวนี้ช่วยนะ เนี่ย มาขยับไปทางซ้าย ทั้ง มันจะเป็นปัญหาตอน ก้มกับเงยเนี่ยครับ มันก็ไปทางซ้ายอีก ถ้าเราปรับให้ตรงมันจะไม่ตรง มันจะไปทางซ้ายนิดนึง แต่จะเป็นแค่ครั้งเดียว ก็คงต้องขยับแบบเนี้ยวิธีการแก้ปัญหา ไม่รู้ใครเจอปัญหาเหมือนกันบ้างนะครับ อันนี้บอกกับทางร้านค้าให้ไปบอกกับ บริษัทแล้วนะว่าให้ แก้ไข เฟิร์มแวร์ออกมาให้หน่อย อันนี้กลับมา ที่โหมด L นะครับแล้ว ผม ก้ม นะครับ มันเป็นทั้งแนวตั้งแนวนอนเลย มันจะเลื่อนเองมันจะเป็นทั้งแนวตั้งแนวนอนเลย วิธีแก้ไขก็ต้องมาอยู่ในโหมดอื่นนะครับ อยู่ในโหมดอื่นก็ จะไม่เป็น เดี๋ยวลองขยับ เด้งไปขวาทีหนึ่งเห็นไหมเด้งไปขวาทีหนึ่ง เป็นทั้งแนวตั้งแนวนอนเลย ปวดหัวไหม เนี่ย มันจะ ไม่ได้ตรงพิกัดเป๊ะๆไง เราต้องมาขยับขาตั้งเอง ใครเจอปัญหาเหมือนกันบ้างนะครับ ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ น่าจะเป็นทุกเครื่องหรือมั้งแบบนี้ ก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากัน แบบนี้กันไปนะครับ ถ้าอยู่ในแนวระนาบตรงนี้มันจะ ไม่มีปัญหา แต่มันจะ พอเงยขึ้น เงยลงเนี่ยเริ่มเป็นปัญหาละ ไม่รู้ว่า ทางร้านค้าแจ้งบริษัทไปทางบริษัทจะ มีการ อัปเดตเฟิร์มแวร์หรือเปล่านะครับ เอาละครับผม แชร์ประสบการณ์ ที่พบเจอมานะครับ